ผีเปรตโรงลิเก นายยอดเป็นหนุ่มหน้าตาดีที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่คนส่วนมาก มักจะทำอาชีพค้าขายกันเป็นส่วนใหญ่ ฐานะทางบ้านของนายยอดนั้นเรียกได้ว่ายากจน แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นนายยอดก็เป็นคนขยันขันแข็งในการทำมาหากิน ทั้งรับส่งของไปตามที่ต่างๆหรือแม้กระทั่ง เป็นลูกน้องช่วยยกของตามร้านค้าเขาเองก็ทำได้ทั้งหมด ในวันหนึ่งนายยอดได้นำขนมไปส่งที่โรงลิเกแห่งหนึ่งซึ่งเป็นโรงลิเกขนาดใหญ่ที่ตั้งเด่นกลางหมู่บ้าน เท่าแก่เท่าแก่ฉันเอาขนมมาส่งจ้า อ้าวทำไมวันนี้ไม่ใช่ไอ้จืด จืดมันลาออกไปแล้วจ้าพอดีว่าเมียมันท้องเลยต้องออกไปดูแลเมีย แล้วเอ็งชื่ออะไรล่ะหน้าตาเอ็งก็ใช้ได้นะเนี่ย ชื่อยอดจ้ะเท่าแก่ นี่พ่อหนุ่มเอ็งสนใจมาเป็นพระเอกลิเกคณะของข้าไหมล่ะ ฮะ ฉันน่ะเหรอ ฉันเป็นได้เหรอจ๊ะคือฉันไม่เคยเล่นลิเกมาก่อนเลย ก็ใช่นะสิเอ็งไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะคณะข้ามีครูคอยสอนอยู่แล้ว ได้ฉันสนใจจ้ะต้องทำยังไงบ้างจ๊ะ ก็ถ้าสนใจพรุ่งนี้ก็มาหาข้าที่นี่แล้วกัน ขอบใจจ้าเท่าแก่ นายยอดดีใจเป็นอย่างมากที่เขาจะได้ทำงานในโรงลิเกเพราะที่ผ่านมาเขามักจะแอบดูลิเกทุกครั้งที่ผ่านมาส่งของ อีกทั้งการแสดงลิเก ยังสามารถหาเงินให้กับเขาได้เยอะมากอีกด้วย ด้วยความดีใจนายยอดจึงได้รีบกลับบ้าน และเมื่อมาถึงก็พบกับชบาซึ่งเป็นคนรักของเขากำลังทำงานบ้านอยู่ <laughs> นี่ชบาพี่มีอะไรจะบอกด้วย
เอ อะไรเหรอจ๊ะพี่
พี่เนี่ยจะได้เข้าไปทำงานในโรงลิเกของเท่าแก่ทวินด้วยนะเขาบอกว่าอยากให้พี่ไปเป็นพระเอกลิเกเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ต้องไปเข้าเรียนแสดงกับครู
อุ๊ย จริงเหรอจ๊ะ ฉันดีใจด้วยนะพี่ พี่จะได้มีเงินเยอะๆแล้ว เย่เย่
พี่จะเก็บเงินให้ได้เยอะๆเพื่อไปขอชบานะ พี่ไม่อยากให้ชาวบ้านมองชบาไม่ดีอีกต่อไปแล้ว ชบารู้สึกดีใจเมื่อได้ยินยอดพูดเช่นนั้น ทำให้ใจเธอชื้นขึ้นมาและคิดว่าเธออยู่กินกับยอดมาหลายปีทั้งที่ยังไม่ได้มีการตกแต่งเลยด้วยซ้ำ ต่อให้คนจะพูดถึงเธอไม่ดีว่าอยู่กินกับผู้ชายแต่เธอไม่สนใจ เพราะเข้าใจว่า ยอด มีฐานะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ในวันต่อมานายยอดได้เข้าไปหาเท่าแก่ทวินที่โรงลิเกตามคำสัญญา ในโรงลิเกมีคนมากมายจนนายยอดรู้สึกตื่นเต้น นายยอดได้เรียนการแสดงอยู่เป็นอาทิตย์ ครูที่สอนต่างก็ชื่นชมนายยอด เพราะเป็นคนที่เรียนรู้ได้เร็ว นายยอดนี่เก่งนะข้าว่าถึงเวลาที่จะให้มันขึ้นแสดงได้แล้วแหละ ก็ถ้าครูว่าอย่างนั้นฉันก็ไม่ขัดอะไร เพราะฉันเองน่ะก็เห็นว่ายอดมันตั้งใจแสดงได้ดีจริงๆ ถ้าขึ้นแสดงก็คงมีแม่ยกเต็มเพียบแน่นอน หลังจากที่ทวินกับครูสมตกลงกันเรียบร้อยแล้ว ทวินจึงมาบอกกับนายยอดว่าจะให้เขาขึ้นแสดงลิเกในวันพรุ่งนี้ ฮะ จริงเหรอจ๊ะเท่าแก่ จะให้ฉันแสดงลิเกพรุ่งนี้แล้วจริงๆเหรอจ๊ะ นี่ไม่ใช่ฝันไปใช่ไหม ก็จริงนะสิ เอ็งต้องเตรียมตัวให้ดีนะ พรุ่งนี้คนคงจะมามากโข ได้เลยจ้ะเท่าแก่ ฉันจะตั้งใจทำมันเต็มที่เลยจ้ะ นายยอดรีบกลับบ้านไปบอกข่าวดีกับชบาที่บ้าน และขอให้ชบามาดูลิเกในวันพรุ่งนี้ ชบาจึงตกลงที่จะไป ในวันต่อมา นายยอดมาเตรียมตัวทำการแสดง ในใจก็รู้สึกกังวลและกลัวว่าจะแสดงออกมาไม่ดี แต่เมื่อถึงช่วงแสดง เขากลับทำออกมาได้เป็นอย่างดี มีแม่ยกมาคล้องพวงมาลัย และให้เงินเต็มไม้เต็มมือไปหมด ชบาที่นั่งดูอยู่แถวหน้า ได้แต่ยิ้มอย่างภาคภูมิใจ ชื่อเสียงของนายยอดโด่งดังไปทั่วหมู่บ้าน ตลอดจนหมู่บ้านใกล้เคียง ก็พากันมาดูลิเกที่นี่ เพราะอยากมาดูนายยอด เอ็งเนี่ยทำให้ลิเกคณะข้าดังขนาดนี้ เดี๋ยวข้าจะเพิ่มเงินให้นะ ขอบใจจ้าเท่าแก่ แต่ฉันว่าโรงลิเกของเท่าแก่เนี่ยดังอยู่แล้วด้วยจ้า มันก็ดังอยู่แล้วนั่นแหละ แต่มันน่ะก็ดังเพิ่มเพราะเอ็งด้วย เห็นแบบนี้แล้วข้าก็สบายใจ แต่เอ็งน่ะอย่าทำตัวเหมือนไอ้พวกที่ผ่านมาก็แล้วกัน พระเอกลิเกคนไหนต่อคนไหน ก็ทำเสียชื่อข้าไปหมด ฉันจะไม่ทำให้เท่าแก่เสียใจเลยจ้ะ <laughs> เออดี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  หลังจากนั้นเป็นต้นมา นายยอดก็ได้แสดงลิเกอีกเรื่อยๆ นายยอดอ่อนน้อมถ่อมตน และปฏิบัติตัวดีมาโดยตลอด ส่วนชบาก็มาดูลิเกที่ยอดแสดงบ้างในบางครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่ง นายยอดได้เจอผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชื่อว่าขวัญ เธอมักจะเข้ามาขอคุยกับยอด จนในที่สุดทั้งคู่ก็เริ่มสนิทกัน ยอดเริ่มเปลี่ยนไปจากเดิม กลับบ้านช้าลง และทำท่าทางเบื่อหน่ายชบาอย่างชัดเจน จนชบาเกิดความกังวล นายยอดกับขวัญสนิทกันจนเริ่มถลำลึก จนเฒ่าแก่ทวินเห็นว่าทั้งคู่อยู่ด้วยกันบ่อยครั้ง แต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะนายยอดก็ยังทำงานได้ดี จะห้ามไม่ให้รักใคร ก็คงเป็นการฝืนใจมากเกินไป ในวันหนึ่งชบาได้ทำกับข้าวมาให้ยอด และเดินเอามาส่งที่โรงลิเก เธอด้อมๆมองๆอยู่นาน ไม่รู้ว่าจะเข้าไปได้หรือเปล่า จนทวินเห็นจึงเข้ามาถาม มาหาใครเหรอ เห็นมายืนมองนานแล้วเนี่ย
พอดีว่าฉันเอาข้าวมาให้พี่ยอดนะจ๊ะ
เป็นน้องสาวไอ้ยอดมันหรือ
เปล่าจ้ะพอดีฉันเป็นคนรักของพี่ยอด เห็นว่าเมื่อเช้าพี่ยอดไม่กินข้าวแล้วรีบออกมา ฉันเลยเอาข้าวมาส่ง เพราะกลัวจะหิวนะจ๊ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวข้าจะเอาไปให้เองก็แล้วกัน ทวินถือปิ่นโตไปให้ยอด พร้อมกับขอคุยด้วย เพราะหากยอดมีคนรักอยู่แล้วจริงๆ เขาก็ควรตักเตือนก่อนที่ทุกอย่างจะแย่ลง ไอ้ยอด เอ็งมีคนรักอยู่แล้วหรือ เท่าแก่รู้ได้ยังไง ก็นี่ไง คนรักของเอ็งเนี่ยเอาข้าวมาให้ ถ้าเอ็งมีคนรักอยู่แล้ว ก็อย่าไปยุ่งกับขวัญเลย จับปลาสองมือเนี่ยมันจับได้ไม่นานหรอกนะ เลิกได้ก็เลิกซะ เดี๋ยวก็ได้ตายไปเป็นเปรตหรอก ฉันเข้าใจแล้ว เดี๋ยวฉันจะจัดการเอง หลังจากนายยอดรับปากแบบนั้น ก็ดูเหมือนจะไม่ได้ทำตามที่พูด เพราะเขายังไปมาหาสู่กับขวัญอยู่เสมอ ส่วนขวัญเองก็ทราบดีว่านายยอดมีชบาอยู่แล้ว แต่เธอไม่ได้สนใจ จนในที่สุดนายยอดก็ได้เลิกรากับชบาและมาอยู่กับขวัญแทน ในช่วงแรก ทั้งคู่มีความสุขกันมาก ทุกอย่างดีไปหมด โลกทั้งใบเป็นสีชมพู จนเวลาผ่านไป ในที่สุด ทั้งคู่ก็เริ่มมีปัญหากัน ขวัญ พี่บอกกี่ครั้งแล้วว่า อย่ามาแอบหยิบเงินของพี่ไปใช้
อะไรกัน ก็พี่บอกเองว่าจะเลี้ยงฉันให้สบาย แล้วแค่นี้ให้กันไม่ได้หรืออย่างไร ขี้งกชะมัด
ใช้เงินแบบนี้อีกอะเดี๋ยวก็คงหมดตัว
ถ้างั้นก็เลิกกันไปเลยไหม กลับไปหาคนรักเก่านางชบาของพี่สิ
เออ พี่ไปแน่ แต่ขวัญเนี่ยต้องไปหาเงินมาคืนพี่ด้วย
ฉันไม่คืน เรื่องอะไรฉันจะคืน ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ไป
ขวัญไล่นายยอดออกจากบ้าน เขาจึงต้องกลับบ้านตัวเอง และหวังว่าจะเจอชบารออยู่ แต่แล้วความปรารถนาก็ไม่เป็นจริง เพราะชบาได้กลับไปอยู่กับแม่ที่จังหวัดบ้านเกิดซะแล้ว ยอดเสียใจเป็นอย่างมากที่เลือกเส้นทางผิด แต่เขาก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อีกต่อไปแล้ว ไม่นานนัก เขาก็ถูกไล่ออกจากโรงลิเก เท่าแก่อย่าไล่ฉันเลยนะ ฉันสัญญาว่าจะทำตัวใหม่ จะเป็นคนดี ข้าให้โอกาสเองมามากพอแล้ว ข้าคงให้โอกาสเองอีกไม่ได้แล้ว เองไปซะเถอะไอ้ยอด หลังจากที่นายยอดถูกไล่ออก เขาไม่มีที่ไป จึงได้ตัดสินใจไปหาขวัญเพื่อทวงเงินของเขาคืน แต่ในระหว่างทางมีกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านที่กำลังยกพวกตีกัน นายยอดที่กำลังเดินโดยไม่ได้สนใจข้างทาง ก็ได้โดนลูกหลงไปด้วยจนล้มลง เขากระเสือกกระสนคลานไปหาขวัญ และโชคร้ายที่เขาสิ้นใจไปซะก่อน เรื่องของยอดถูกพูดถึงไปทั่วหมู่บ้าน บ้างก็เห็นใจ บ้างก็สมน้ำหน้า เพราะเขาเป็นคนไม่รักเดียวใจเดียว หลังจากที่นายยอดตายไปไม่นานนัก ก็เริ่มมีชาวบ้านเห็นเปรตหน้าตาเหมือนยอด ใส่ชุดลิเกขาดขาดเดินวนทั่วโรงลิเก และบริเวณบ้านของขวัญ จนเท่าแก่ทวินต้องย้ายโรงลิเกไปตั้งที่อื่น เพราะชาวบ้านไม่กล้ามาดูลิเกของเขา นายยอดที่ได้เป็นเปรตได้เดินมาหาขวัญที่บ้านทุกคืน เพราะจิตสุดท้ายของเขานั้นต้องการที่จะทวงเงินคืนจากขวัญ มันจึงเป็นเวรกรรมที่ทั้งสองเคยทำร่วมกัน ส่วนขวัญที่เจอเปรตนายยอดตามหลอกหลอนในทุกคืน จึงทำให้ขวัญกลายเป็นคนเสียสติไปในที่สุด แล้วคุณล่ะ คิดว่านายยอดทำอะไรผิด ทำไมนายยอดถึงกลายมาเป็นเปรต มา Comment บอกกันหน่อยนะครับ ถ้าคุณมีคนรักที่เขาพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณ ไม่ว่าชีวิตคุณจะดีหรือตกต่ำแค่ไหน โปรดรักษาเขาไว้ดีๆนะครับ หวังว่าเรื่องราวของนายยอดและโรงลิเกแห่งนี้ จะให้ข้อคิดดีๆ กับทุกคนที่เข้ามารับชม คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี 3D ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป Comment มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำและพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ